Theycallmemeaow สวัสดีฮะ หลังจากที่โดนพี่เส้ายึดรายการไปหนึ่งวัน วันนี้ฟูก็กลับมาพร้อมกับเรื่องหลอนๆอีกแล้วฮะ แต่ไม่ใช่เรื่องผีนะ เป็นเรื่องของการต้องคำสาปมาดูกันดีกว่าว่า แต่ละอันดับนั้นจะโหดร้ายน่าสะพรึงขนาดไหน เริ่มกันที่อันดับสิบคำสาปโขดหินอูลูรูโขดหินอูลูรูนั้นตั้งอยู่ตอนกลางของออสเตรเลีย รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่าหินแอร์ส ส่วนคำสาปของที่นี่กล่าวไว้ว่าหากใครนำก้อนหินจากบริเวณนี้ไป จะต้องพบแต่ความเจ็บป่วยและโชคร้ายจนกว่าจะนำก้อนหินมาคืน อันดับเก้าคำสาปรูปเด็กผู้ชายร้องไห้ ภาพเด็กชายร้องไห้นี้เป็นผลงานของจิตรกรจีบราโกลินซึ่งมีการตีพิมพ์และวางจำหน่ายถึง ห้าหมื่น ใบ และหลังจากนั้นไม่นานก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เจ้าของบ้านต่างให้ข้อมูลเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นเพราะรูปเด็กผู้ชายร้องไห้รูปนี้นั่นเอง ซึ่งถึงแม้ว่าไฟจะไหม้บ้านจนวอดหมดทั้งหลัง แต่มีเพียงรูปเด็กผู้ชายร้องไห้เท่านั้นที่กลับไม่เป็นอะไรเลย มามาต่อกันที่อันดับแปดคำสาปโคตรเพชรเพชรนี้มีชื่อว่ากอไอนู ซึ่งแปลได้ว่าหุบเขาแห่งแสง มีน้ำหนักถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกกะรัตเพชรเม็ดนี้แต่แรกเคยเป็นของกษัตริย์โมกุลแห่งเมืองเดลีจนเมื่อถูกกองทัพเปอร์เซียโจมตีเพชรเม็ดนี้ก็ตกมาอยู่ในมือของกษัตริย์เปอร์เซียได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบปีก่อนจะเปลี่ยนมือมาอยู่ในความดูแลของราชวงศ์อังกฤษซึ่งเปลี่ยนผู้ถือมาแล้วมากมายส่วนสาเหตุที่เปลี่ยนเจ้าของนั้นว่ากันว่าหากใครได้ครอบครองเพชรเม็ดนี้แล้วจะต้องมีอันเป็นไปทุกรายและสุดท้ายเพชรเม็ดนี้ก็ได้ตกมาอยู่ในมือของพระราชินีแห่งอังกฤษโดยเพชรเม็ดนี้ถูกนำไปประดับบนยอดมงกุฎของพระราชินีเองอันดับเจ็ดฮะคำสาปขุมทรัพย์กษัตริย์โครเอซุสขุมทรัพย์นี้มีชื่อว่า The Lydian Hoard เป็นโบราณวัตถุของกษัตริย์โคเอซุสซึ่งเคยปกครองอาณาจักรลีเดียเมื่อประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ถึง ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาลและเมื่อปี หนึ่งเก้ หกห้า มีชาวบ้านห้าคนพบหลุมศพเจ้าชายนิรนามจึงได้แอบขโมยสิ่งของมีค่าต่างๆในหลุมศพออกมาขายรวมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าชิ้นและหลังจากนั้นชาวบ้านเหล่านั้นพร้อมครอบครัวก็เริ่มประสบความหายนะยากจนล้มป่วยและเสียชีวิตกันไปในที่สุดอันดับหกแล้วฮะคำสาปหน้ากากนักรบเมาลีในสมัยก่อนชาวเมาลีนั้นก่อนที่จะออกศึกแต่ละครั้งพวกเขาจะแกะสลักหน้ากากและรูปปั้นทิ้งไว้เพื่อว่าหากพวกเขาเสียชีวิตในสนามรบเขาจะได้มาอาศัยอยู่ที่รูปปั้นหรือหน้ากากนั่นเองแต่ว่าคำสาปของหน้ากากนี้กล่าวไว้ว่าจะนำความชั่วร้ายต่างๆมาสู่ผู้หญิงตั้งครรภ์หรือมีประจำเดือนและที่พิพิธภัณฑ์ที่นิวซีแลนด์นั้นตรงส่วนจัดแสดงโชว์โบราณวัตถุของชนเผ่าเมาลีก็ได้มีการติดป้ายเตือนผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือมีประจำเดือนว่าห้ามเข้าตรงส่วนนี้ด้วยอันดับห้าคำสาปตุ๊กตาทหารดินเผาหลังจากที่คนงานเจ็ดคนได้บังเอิญขุดพบตุ๊กตาทหารดินเผาในเขตหมู่บ้านหยางจึงได้แจ้งให้รัฐบาลจีนทราบแต่แล้วคนงานทั้งเจ็ดที่พบเจอกลับไม่ได้รับรางวัลตอบแทนอะไรเลยนอกจากนี้หมู่บ้านของพวกเขาที่อาศัยกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเมื่อ สองพัน ปีก่อนกลับถูกทำลายย่อยยับคนงานหลายคนตายอย่างปริศนาส่วนที่เหลือก็ประสบอุบัติเหตุต่างๆจนพิการไปอันนี้อาจจะโดนรัฐบาลสั่งเก็บมากกว่าหรือเปล่าล่ะเนี่ยว่าแต่เหตุผลคืออะไรกันล่ะอันดับสี่คำสาปขุมทรัพย์อาโกนอตอันเดร แชมกินเป็นนักโบราณคดีที่ตามหาขุมทรัพย์อาโกนอตมาตลอดระยะเวลา สิบห้า ปี จนในที่สุดก็ได้เจอขุมทรัพย์นี้ซึ่งมีทั้งเงินทองสิ่งของมีค่าต่างๆมากมายราคาตกชิ้นละประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาทเลยทีเดียวแต่หลังจากที่เขาขายสมบัติเหล่านี้ไปได้ไม่นานคำสาปก็เริ่มปรากฏสมาชิกตระกูลชัมกินทั้ง สิบห้า คนเสียชีวิตอย่างไม่มีสาเหตุทุกคน ปัจจุบันโบราณวัตถุอาโกนอตบางส่วนถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ อันดับสามเฮ้ยอันนี้น่ากลัวฮะคำสาปรถ Porsche รถ Porsche คันนี้เป็นของดาราดังที่ชื่อเจมส์ เดียนส์หลังจากที่ซื้อมันมาได้ไม่นานเขาก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตคาที่ในวันที่ สามสิบ กันยายน ปี หนึ่งเก้า ห้าห้า ต่อมาจอร์จแบริสเจ้าของอู่ได้มาซื้อซากรถคันนี้ไป และในขณะที่เขาใช้ลิฟต์ยกรถคันนี้ขึ้น จู่ๆลิฟต์ก็เกิดมีปัญหาทำให้ซากรถหล่นลงมาทับขาแบริสหักทั้งสองข้าง หลังจากนั้นหนึ่งปีถัดมาแบริสได้ใช้ชิ้นส่วนของรถเจ้าปัญหามาประกอบเสริมกับรถแข่งอีกสองคันที่เขาส่งแข่ง แต่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุทำให้คนขับรถคันแรกเสียชีวิตคาที่ ส่วนอีกคันคนขับรอด หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ต่างๆ เช่นมีคนเกือบตายจากแรงระเบิดของล้อรถทั้งสองล้อของมัน จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ รถพอร์ชคันนี้ได้หายสาบสูญไประหว่างขนย้ายไปงานแสดงโชว์ อันดับสอง คำสาปเพชรโฮปเพชรหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง กะรัตเม็ดนี้ ถูกขุดพบในเหมืองคอนเลอร์ ในคอโกลคอนดา เป็นเพชรที่หายาก และมีสีน้ำเงินเหมือนสีไพลินเข้มได้ถูกซื้อไปโดยพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ แต่พระองค์กลับมีโอกาสใส่ได้เพียงครั้งเดียว ก่อนจะป่วยตายด้วยโรคระบาด หลังจากนั้นก็เปลี่ยนมือมาเรื่อยๆ และทุกรายก็ต้องมีอันเป็นไป จนมาถึงเอ็ดนาวินสตัน ซึ่งประสบชะตากรรมหย่าร้างกับสามี ลูกสาวเสียชีวิต และในที่สุดเธอก็ได้บริจาคเพชรเม็ดนี้ให้สถาบันสมิธโซเนียนในกรุงวอชิงตัน อันดับหนึ่งฮะ คำสาปฟาโรห์ ในปี หนึ่งเก้าสองสอง นักสำรวจค้นพบสุสานตุตันคาเมน และได้ฝ่าฝืนคำสาปที่นักบวชไอยคุปได้สลักไว้ในสุสานว่ามรณะจักโบยบิน มาสังหารสู่ผู้บังอาจรังควานสันติสุขแห่งพระองค์ฟาโรห์หลังจากนั้นไม่นาน ลอร์ดคานาวันผู้จ้างวานกลุ่มนักสำรวจก็ได้เสียชีวิตลงเนื่องจากถูกยุงกัด และภายในเวลา หก ปีที่มีการขุดสุสานฟาโรห์ตุตันคาเมน ผู้ที่ได้ร่วมขุดค้นล้มตายไปแล้วถึง สิบสอง คน โดยส่วนใหญ่มีอาการเหนื่อยอ่อน และเสียชีวิตไปเฉยๆ โดยที่แพทย์ไม่สามารถวินิจฉัยอาการได้ เฮ้ย น่ากลัวไหมล่ะฮะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปยึดติดนักเลยกับทรัพย์สินนอกกาย ยิ่งเอาของเขามา มันไม่ดีหรอก สิ่งที่จะทำให้เรารวยได้อย่างยั่งยืน นั่นก็คือมันสมองของเราเองนี่แหละฮะ ดังนั้นตั้งใจเรียนกันไว้นะฮะ แต่ว่าถึงจะบอกว่ามีคนตายจริงๆ ก็ไม่แน่อยู่ดีว่าจะเป็นเพราะคำสาปไหม ก็เพราะว่าถึงไม่มีคำสาปคนเราก็ตายกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ถ้างั้นฟังหูไว้หู ดูเพื่อความเพลิดเพลินกันก็พอเนาะ สำหรับรายการปลาทูดิบวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตา ฟูยังหา กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อฟัง เรื่องราวสนุกถูกใจน้องฟู เจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อฟู ชื่นใจ ทุกคนติดตามเรื่องราวของแมวทุกวันมานั่งฟัง ชอบฟูรักฟูก็ต้องมาดูทุกวันนะ พี่เสาก็มาตากองก็มีอยากพามาฟังเรื่องราวสนุกถูกใจน้องฟูเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อฟู ชื่นใจ ทุกคนติดตามเรื่องราวของแมวทุกวันมานั่งฟังชอบฟูรักฟูก็ต้องมาดูด้วยกันนะ รับรองว่ามีความสุขไม่เบื่อนอนหลับฝันดี